โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาดูว่าเราได้อะไรจากการซื้อ Octopus แบบ Pro บ้างนะมีอะไรใหม่ไหมนะครับคุ้มไหมเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูในส่วนของตัวเกมนะครับผมจะใช้เป็น Pes 2021 มารีวิวกับ จอย X3 นะครับตัวนี้จะลองกดเข้าไปดูนะเดิมทีนะครับถ้าเราซื้อแบบ basic เราจะกด speed ไม่ได้กดไล่บอลแบบค้างไว้ไม่ได้นะครับตอนนี้ผมซื้อแบบ Pro แล้วนะครับเราจะมาดูว่ามันจะคุ้มไหมนะผมน่าจะเล่นค้างไว้อยู่นะโอเคนะครับเดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะตั้งค่าให้มันเข้ากับจอยบลูทูธ X3 ก่อนนะกดที่รูปตานะครับตรงนี้นะในส่วนนี้ตั้งเป็นแบบจอยไว้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้จะใช้กับจอยสายนะผมจะเพิ่มชื่อจอยที่เป็นจอยบลูทูธผมก็จะมากดตรงนี้แล้วกดคำว่า keymap นะครับ add keymap กดเข้าไปทำการเปลี่ยนชื่อนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนนะเป็น X3 นะจากนั้นก็กด rename กดพับนะครับแล้วกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ไปนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะมาตั้งในส่วนของปุ่มให้มัน match กับตัวจอยก่อนให้เรารีในส่วนของปุ่มพวกนี้เราจะลบทั้งหมดให้กด reset ตรงนี้นะครับผมกด reset แล้วกดโอเคปุ่มพวกนี้ก็จะหายไปนะครับโอเคเมื่อปุ่มพวกนี้หายไปแล้วเราก็มากดตรงเครื่องหมายบวกอีกทีนึงนะลากในส่วนของเครื่องมือที่จำเป็นลงมานะครับก็จะมีในส่วนของ D-pad ครับลากลงมาก็จะมีอนาล็อกซ้ายมีอนาล็อกขวามีปุ่มคีย์อิสระนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม A ลากลงมาสักประมาณ 5-6 ตัวนะครับก็แล้วแต่ที่เราจะใช้งานเลยผมก็จะเอาไปวางไว้ตามจุดก่อนนะจะวางไว้จุดนี้ก่อนแล้วจะมาวางไว้จุดนี้เพื่อจะเป็นปุ่ม Start แล้วก็ปุ่ม Back กลับนะครับตัวนี้เราก็จะมาวางตามจุดของปุ่ม Control ของเราเนาะนี้ก็กดได้เลยนะครับก็จะกดเป็นปุ่ม Start นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Back กลับนะครับตรงนี้จากนั้นให้เรากดกลับไปนะเพื่อที่จะไปสู่หน้าเกมตรงนี้แล้วก็กดในส่วนของรูปตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ลากปุ่มให้วางให้ตรงนะครับผมนี้จะเป็นปุ่มยิงนะครับกด B นี้ปุ่มส่งผมจะกดเป็น Y นะครับตรงนี้ผมจะย้ายมาเป็นปุ่มสวิตช์นะครับเปลี่ยนหัวก็จะเป็น LB นะเปลี่ยนหัวจากนั้นก็จะลากลงมาเพิ่มตรงนี้ยังไม่ใช้โอเคนี่ก็จะเป็น LB จะเป็นปุ่ม speed นะตรงนี้ก็จะเป็น A นะครับเพื่อจะวิ่งไล่บอลโอเคพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะก็จะกด A นะครับในการส่งอีกมาแล้วอันนี้ลากบอลขึ้นไปครับแถวนี้แทงบอลเนี่ยครับถ้าใครเป็นแบบ basic มันจะมีปุ่มแค่นี้นะกดตรงเครื่องหมายบวกดูแบบ basic เราจะได้ปุ่มมาแค่4ปุ่มนะตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ปุ่ม A ปุ่มอิสระมาใช้งานเราจะไม่สามารถกดไล่บอลได้หรือกด speed ค้างไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด speed ดูนะครับกด speed ไม่ได้นะจบเกมแล้วตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสักแมตช์หนึ่งนะเราจะไปดูว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้างในส่วนของเกม PES นะครับจะเห็นได้ชัดแต่ว่าเกมพวก Free Fire พวกเกมอื่นผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับซึ่งเกม Free Fire มีปุ่มยิงปุ่มอะไรให้ครบอยู่แล้วนะครับกดวิ่งมันก็กดวิ่งได้ตลอดนะครับอาจจะเป็นปุ่มของ ตัวล็อกหัวนะครับ น่าจะต้องใช้ Octopus แบบ Pro เพราะว่ามันต้องกดค้างแล้วก็ลากขึ้นนะตัวนั้นน่าจะต้องใช้นะครับพอมาถึงตรงนี้กด RB แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะลองกดวิ่งดูนะเนี่ย มันกดได้แค่นี้นะฮะในส่วนของ speed แล้วเมื่อเรากดเข้าแย่งบอลผมก็จะกดเข้าแย่งบอลมันไม่เข้าให้นะครับ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนปุ่มนะครับ สิ่งที่ Octopus Pro ให้มาเขาจะให้ในส่วนของ Multiplay Switch แล้วก็ Order มา ปัญหาเมื่อกี้นะครับ เราต้องใช้ในปุ่มของ Order เพื่อที่จะมาทดแทนปุ่ม A คีย์อิสระ เพื่อจะทำการกดค้างได้ โอเคเราก็กดไป1ที มันก็จะมาให้ 3 ปุ่ม เราใช้แค่ปุ่มเดียว ที่เหลือเราก็ลบออก ให้เราลบในส่วนของปุ่ม RB ออกก่อนเนาะ จากนั้นก็ลากลงมาแทน แตะไปทีนึงนะครับ แล้วกดปุ่ม RB เหลืออีกปุ่มนึงก็คือปุ่ม A ปุ่มนี้เอายกออก ให้เรามากดที่เครื่องหมายบวกเช่นเคย แล้วก็กดปุ่ม Order ลงมาอีกปุ่มนึงนะครับ ก็ได้ 3 ปุ่มเลยนะครับ 1 2 3 แล้วก็ลากปุ่มหมายเลข1มานะครับ วางไว้แทนตัว A แล้วก็ลบตัว A ออก ปุ่ม Order ชุดเดียวกันก็ลบทิ้งไปนะครับ มันก็จะมีเนี่ยครับเครื่องหมายลบเล็ก ๆ อยู่ โอเคครับ ลบทิ้งไป จากนั้นเราก็มาแตะที่ปุ่มนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม A เพื่อจะแย่งบอล มีปุ่มอะไรมาอีก ในส่วนของปุ่มการโยนบอล ปกติผมจะใช้เป็นปุ่มอนาล็อกปุ่มนี้นะครับในการโยนบอล ตอนนี้ไล่บอลแล้วสามารถกด speed ได้แล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่สามารถโยนบอลจากขอบสนามเข้าไปที่กลางสนามได้ ผมจะทำยังไง ซึ่งในเนี้ยถ้าเป็นแบบ basic ธรรมดา ผมจะใช้อนาล็อกขวาแทนนะครับในการใช้งานแต่ละครั้งนะครับ จะใช้อนาล็อกขวานะครับตรงนี้ ผมก็วางไว้ตรงนี้นะ ในส่วนของแอปอื่นก็เหมือนกันนะ ผมใช้อนาล็อกขวาแทน แตะทีนึงแล้วก็ยกไปนะครับ มันก็จะลากขึ้นไปให้นะครับในส่วนของอนาล็อกขวา คือไม่ต้องไปซื้อแบบ Pro แบบอะไรนะครับ Panda ก็เช่นกัน Mantis Gamepad Pro ก็เช่นกัน ผมจะใช้อนาล็อกขวาแทนครับในการโยนบอล ไม่ว่าจะเป็นโยนไปตรงกลางนะครับ ข้างซ้ายข้างขวานะ ผมก็จะใช้อนาล็อกขวา แต่ในส่วนของ Octopus นะครับ ถ้าซื้อแบบ Pro มันจะมีตัว swipe มาให้ ให้เรามาดูที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัว swipe มานะครับ นี่ก็กด1ครั้ง จะมีรีวิวบอกว่าจะต้องทำยังไง ให้เราเอานิ้วมาแตะที่หน้าจอ1ครั้งปึ๊บค้างไว้แล้วก็โยนขึ้นไป จะโยนไปทางไหนก็ได้วาดเป็นวงกลมก็ได้นะครับ พอได้แล้วเราก็ใช้ปุ่มตัวไหนก็ได้นะครับ2ปุ่ม ผมก็จะเป็นปุ่ม RT นะครับผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้เลยฮะ เสร็จแล้วมันก็จะดูรกๆหน่อย ผมก็จะทำการเลื่อนปุ่ม button ลงนะครับ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเป็นอยู่แล้วนะในส่วนของการใช้งานเนาะ อันนี้ก็บอกอีกครั้งหนึ่งเผื่อคนที่เข้ามาดูที่ยังไม่เคยทำพอกดลงไปแล้วเราก็กดพับกดเครื่องหมายถูกแล้วก็กด next ไปนะเพื่อจะเล่นแมตช์ที่2ครึ่ง2นะเพื่อจะเล่นครึ่งที่2นะครับผมก็วิ่งตามบอลไปคอมโคตรเก่งนะผมจะบอกเรายิ่งโกงเขาเท่าไหร่นะฮะเรายิ่งหาอุปกรณ์ช่วยเท่าไหร่นะครับเขาก็ยิ่งเก่งนะครับผมจะบอกเลยนะผมในส่วนของระบบ AI ของคอมนะทุกวันนี้สุดยอดจริงนะระบบ AI เนี่ยครับผมจะโดนยิงแล้วเนี่ยตอนนี้เรียบร้อยเนี่ยโขกทิ้งไปก่อนแล้วจังหวะนี้ยังไงโยนยาวขึ้นไปครับไม่มีอะไรตรงนี้ออกไปครับมาดูการใช้ปุ่มสวิตช์นะฮะตอนนี้ไม่โยนให้นะเกิดอะไรขึ้นเอ้าพอจะโยนกดค้างโยนเฉยกดไม่โดนนี่หว่าก็จะใช้ได้ดีกับผู้รักษาประตูนะครับในส่วนของปุ่มสวิตช์เนี่ยฮะใช้ได้ดีใน ผู้รักษาประตูนะครับ ก็จะโยนขึ้นมาแบบนี้ แต่จริงๆใช้อนาล็อกโยนก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อนาล็อกโยนให้ดูนะเนี่ยฮะใช้อนาล็อกโยนมันก็จะโยนออกมาแบบนี้นะครับได้หมด ในส่วนของปุ่มก็จะมีประมาณนี้นะแอปนี้ที่สุดแล้วนะเชื่อมต่อง่ายนะไม่ต้อง activate แต่ว่ามือถือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ มันก็มีขีดจำกัดของมันเช่นกัน เป็นสเปคมือถือ CPU ที่ไม่รองรับในส่วนของโค้ดของแอปพลิเคชันก็มีนะครับ ขนาดรุ่นเดียวกับผมยังใช้แอปเดียวกันไม่ได้เลย ทุกอย่างมีส่วนหมดครับ แล้วก็ความเข้าใจในเครื่องของตัวเองด้วย ตรงนี้ลองศึกษาดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นความเข้าใจของผมเอง ถ้าเกิดใครมีข้อมูลตรงไหนที่อยากเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์ได้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ